HyperPixel สวัสดีครับ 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 ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HYPER PIXEL นะครับ ในช่วงของ Hyper Review นะครับ กับผมอาจารย์วรชาติสดศรีนะครับ วันนี้เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องการถ่ายภาพนะครับ เวลาตอนที่เราซื้อกล้องส่วนใหญ่จะเริ่มต้นจากการซื้อ LENS ช่วง normal zoom ใช่ไหมครับ พอเมื่อใช้ไปสักระยะหนึ่งเราจะรู้สึกว่ามีการถ่ายภาพอีกหลายรูปแบบเลยทีเดียวที่เราต้องการจะถ่ายภาพโดยใช้ LENS ที่ไกลขึ้น อย่างเช่นการถ่ายภาพสัตว์ป่า ถ่ายภาพวิว ถ่ายภาพกีฬานะครับ หมายความว่าคุณก็จะต้องมองหา LENS ตัวต่อไป ทีนี้ส่วนใหญ่ช่างภาพส่วนใหญ่มักจะเลือก LENS ประมาณช่วง 70-200 ซึ่งก็จะเหมาะกับการถ่ายภาพทั่วไปหรือการถ่ายภาพ portrait นั่นเอง แต่สำหรับนักท่องเที่ยวบางท่านที่ต้องการ LENS ที่มีกำลังในการ zoom มากขึ้นกว่าเก่านะครับแล้วสามารถถ่ายภาพอะไรก็ได้อย่างที่ตัวเองต้องการคุณภาพไว้วางใจได้เนี่ยปัญหาของการเลือกใช้ lens zoom เนี่ยก็คือเมื่อเป็น lens zoom แล้วเนี่ยถ้าหากมีการ zoom ไกลๆมากๆ สิ่งที่ได้ปัญหาก็คือคุณภาพของ LENS ก็จะไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับ เพราะฉะนั้นนักถ่ายภาพสมัยใหม่จึงจำเป็นนะครับที่จะต้องเลือกใช้ LENS อย่างถูกวิธี โดยวันนี้นะครับ Canon ได้ผลิต LENS ออกมาอีกหนึ่งตัวนะครับอยู่ในกลุ่มของ L Series ซึ่งเรียกได้ว่าเป็น LENS ที่หลายๆคนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ2จิต2ใจนะครับแล้วก็ไม่มั่นใจว่า LENS ตัวนี้จะสะดวกกับการใช้งานจริงหรือเปล่า คุณภาพไว้ใจได้หรือเปล่า เพราะเนื่องจากว่า 1 เป็น lens zoom ที่ช่วงค่อนข้างกว้างมาก 2 นะครับรูรับแสงของมันก็ไม่ได้เป็น 2.8 ด้วย แต่ว่ามันมีข้อดีคือมันมี IS นะครับที่สามารถลดความสั่นสะเทือนได้ถึง 4 stop เลยทีเดียว และนอกจากนั้นนะครับน้ำหนักก็ค่อนข้างพกพาสะดวกน้ำหนักเบาไม่หนักมากจนเกินไป นอกจากนั้นนะครับ LENS ตัวนี้เนี่ยก็จะมีราคาขายอยู่ที่ประมาณ 40,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็น LENS ที่ค่อนข้างใช้ได้ดีเลยทีเดียว แล้วก็มักจะมีนักถ่ายภาพหลายๆคนนะครับที่มักจะสอบถามกันนะครับว่าเอ๊ะแล้วอย่างเงี้ยถ้าเกิดอยากได้ LENS ที่ zoom สะดวกน้ำหนักไม่หนักมาก แล้วก็สามารถ zoom ได้ช่วงค่อนข้างกว้าง จะสามารถใช้ LENS ตัวไหนได้ดี ถ้าอยากได้คุณภาพที่ดีกว่า ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็ได้ LENS ตัวนี้ครับตัวนี้ออกมาแล้วนั่นก็คือ LENS ตัวรุ่นใหม่ล่าสุดคือ Canon EF 70-300 f4 5.6 L IS USM นะครับซึ่งเจ้า LENS ตัวนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็น LENS อเนกประสงค์นะครับที่นักเดินทางนักท่องเที่ยวน่าจะชอบใจมากๆ เพราะว่า LENS ตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็น LENS ที่สามารถรองรับทุกความต้องการไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพ portrait ถ่ายภาพสัตว์ป่า หรือแม้แต่ Sport Action กีฬาต่างๆนะครับ เพราะว่าเป็น LENS ที่สามารถ zoom ได้ไกลถึง 70 ถึง 300มิลลิเมตรมากกว่า LENS ทั่วๆไปอย่าง 70-200 นะครับ และนอกจากนั้นนะครับรูรับแสงของมันนั้นก็อยู่ที่ประมาณ 4 ถึง 5.6 นะครับ โดยที่ LENS ในช่วง zoom ประมาณ 4.3 เท่าขนาดนี้เนี่ยถือได้ว่าไม่ค่อยมีให้เห็นบ่อยๆนะครับ ส่วนใหญ่ที่มีนะครับก็จะเห็นได้ว่าจะมีขนาดของ body ค่อนข้างเล็กรูรับแสงค่อนข้างแคบนะครับ และคุณภาพก็มักจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่สำหรับเจ้าตัวนี้ผลิตออกมาในกลุ่มของ L Series นั่นหมายความว่าคุณภาพหายห่วงแน่นอนครับแล้วนี้เรามาดูของจริงกันดีกว่าครับ นี่แต่แตนเห็นไหมฮะ นี่ก็เป็นเจ้าตัว LENS นะครับ 70-300 แต่เห็นหน้าตาแบบนี้ป้อมๆแบบนี้ อย่านึกว่าไม่หล่อนะครับต้องถอด hood ออกก่อน ครับเห็นไหมฮะ นี่ก็เป็น hood ข้างในบุเป็นกำมะหยี่นะครับของ 70-300 ถือว่าเป็น hood ที่ดูดีมากนะครับ และนี่คือตัว LENS นะครับ นี่ด้านหน้าจะเห็นได้ว่ากระบอก LENS นะครับไม่ได้ใหญ่มากฟิลเตอร์เนี่ยใช้ประมาณไซส์ 67มิลลิเมตรซึ่งเพื่อนๆสามารถใช้ฟิลเตอร์ตัวเดียวกันกับที่ใช้ใน 18-135 นะครับ IS SGM ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นฟิลเตอร์ที่หาซื้อได้ไม่ยากมากไม่แพงด้วยนะครับ นอกจากนั้นตัว body นะครับจะมีขนาดค่อนข้างสั้นนะครับประมาณ 14 เซนกว่าๆแค่นั้นเอง แล้วน้ำหนักการพกเพียงแค่ 1 กิโลกรัมเฮ้ยไม่น่าเชื่อนะฮะน้ำหนักเบากว่า 70 200 2.8 อีกนะครับ แต่ว่าคุณประโยชน์ของมันอย่างหนึ่งเลยนะครับ ก็คือเจ้า LENS ตัวนี้เนี่ยใช้ body เกรดเดียวกับ LENS L ทั่วไปนี่มีกระบอกคาดแดงๆแบบนี้ให้รู้ว่าเป็น LENS ซีรีส์ L เห็นไหมฮะเขียนว่าซีรีส์ L ซึ่งเจ้าคาดแดงๆตัวนี้เนี่ยนอกเหนือจะบอกความเป็นซีรีส์ L แล้วยังบ่งบอกถึงความเป็น LENS ที่มีการผลิตอย่างพิถีพิถัน แล้วก็ body ค่อนข้างแข็งแรงเห็นไหมฮะ จะเห็นว่าเป็น body ที่เป็นโลหะไม่ได้เป็น body พลาสติกนะครับและนอกจากนั้นนะครับ body ตัวนี้จะเห็นว่าวงแหวนจะมี 2 อันนะครับวงแหวนแรกคือวงแหวนที่เป็นวงแหวน zoom นะครับอันที่ 2 คือวงแหวนโฟกัสนะครับแล้วก็จะมีช่องหน้าต่างที่จะแนะนำนะครับหรือบอกระยะการโฟกัสนะครับว่าตอนนี้ใช้การโฟกัสที่เท่าไหร่ จะเห็นได้ว่าเมื่อเราหมุนมาเนี่ยตรงนี้ระยะโฟกัสของเขาจะขึ้นแถบสีเหลืองเขียนว่า macro นั่นหมายความว่าเจ้า LENS ตัวนี้เนี่ยสามารถโฟกัสได้ใกล้สุดถึง 1.2 เมตร มากกว่า 70 200 2.8 อีกนะครับ ซึ่งพวกนั้นจะอยู่ที่ 1.5 เมตร เจ้า LENS ตัวนี้เนี่ยข้อดีของมันก็คือเมื่อเรา zoom ไปที่ 300 นะครับมิลลิเมตรเนี่ยเราสามารถที่จะถ่ายโดยใช้รูปแบบของการโฟกัสใกล้สุดคือ macro ตรงนี้ทำให้เราสามารถถ่ายวัตถุที่มีขนาดเล็กได้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าถ่ายดอกไม้ถ่ายผีเสื้อได้อย่างสบายๆ และนอกจากนั้นนะครับเจ้า LENS ตัวนี้มีปุ่มนี่เลย มีปุ่มล็อกนะครับ เมื่อคุณหมุนไปที่ 70มิลลิเมตรแล้วคุณกดปุ่มล็อกขึ้นมากระบอกจะไม่ลื่นออกมานะครับ แต่ถ้าเกิดคุณปลดล็อก คุณก็จะสามารถ zoom และใช้งานได้ตามปกติ จะเห็นได้ว่าพอเมื่อเราหมุนไปที่ 300 มิลเนี่ยกระบอกจะยืดออกมานะครับ พอสมควรเลยนะครับ ตามหลักการออกแบบ แต่ว่าหน้า LENS จะไม่หมุนนะครับทำให้คุณสามารถใช้ฟิลเตอร์อย่าง CPL ได้อย่างสบายมาก และนอกจากนั้นนะครับ เจ้าตัว body ตัวนี้ก็ยังมีการป้องกันหรือ weather seal นะครับ รอบ body อย่างดีเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นยางนะครับ ตรงนี้นะครับที่เป็นจุด contact นี่เห็นไหมมียางดึงๆอยู่ อันที่ 2 ก็จะมีตรงบริเวณข้อต่อต่างๆนะครับ ซึ่งก็จะป้องกันทั้งฝุ่นละอองแล้วก็ละอองน้ำนะครับต่างๆได้ดีมากนะครับ นอกจากนั้นนะครับ เจ้า LENS ตัวนี้นะครับ เวลาเราซื้อมาข้างในก็จะมีเป็นถุงผ้ากำมะหยี่สีเทาให้นะครับ แล้วก็มีเจ้า hood ที่เราเห็นตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีพื้นที่ตรงนี้ที่คุณเห็นโล่งๆ ตรงนี้เอาไว้สำหรับใส่ collar เพื่อเอาไว้ยึดกับขาตั้งกล้องนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้แถมให้จะต้องไปหาซื้อเพิ่มนะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่เน้นการพกพาสะดวกก็อาจจะไม่ซีเรียสต้องซื้อ collar เพราะมันเกะกะนั่นเอง ส่วนเจ้าตัว LENS ตัวนี้นะครับ มีความพิเศษอีกหนึ่งอย่างก็คือ เขาใช้ชิ้น LENS พิเศษนะครับแบบ UD นะครับ Ultra Low Dispersion เนี่ยนะฮะถึง 2 ชิ้นนะครับทำให้ได้ภาพที่ contrast ดี คุณภาพแจ๋วมาก ขอบอกไว้เลย แล้วก็ตรงนี้นะครับยังมีสวิตช์ของระบบ Image Stabilizer หรือ IS นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าสามารถใช้ได้สูงถึง 4 stop เพราะว่าเป็นรุ่นใหม่แล้วนะจ๊ะ ตัวเก่าจะได้ประมาณ 3 stop นั่นหมายความว่าถ้าเพื่อนๆ zoom ไปที่ 300มิลลิเมตรนี่ 300มิลลิเมตรแบบนี้ ปกติจะต้องใช้ speed shutter 1ส่วน250 อย่างต่ำ ตอนนี้คุณสามารถใช้ speed shutter ได้ถึง1ส่วน30นะวินาทีนะครับ ได้อย่างสบายๆเลย โดยที่ยังได้ภาพที่ยังคมชัดอยู่นั่นเอง แต่ยังไงก็ต้องถือนิ่งๆไว้นะฮะ นอกจากนั้นนะครับ Image Stabilizer ของเขายังมี 2 ระบบด้วยกันนะครับ นี่หลายๆ คนซื้อ LENS มาเห็นมี Image Stabilizer Mode 1 กับโหมด 2 อาจจะงง เดี๋ยวจะบอกให้เลยนะครับ โหมดที่ 1 นะครับเขาจะใช้สำหรับการถ่ายภาพทั่วไปนั่นก็คือจะป้องกันการสั่นสะเทือน ไม่ว่าจะเป็นหันซ้ายหันขวาขึ้นบนหรือลงล่าง ก็จะทำให้ได้ภาพที่คมชัดและนิ่งขึ้น แต่ถ้าเกิดคุณต้องการจะถ่าย panning นะครับหันจากซ้ายไปขวา แต่ไม่อยากให้ภาพสั่นระหว่างบนกับล่าง เราก็จะต้องเลือก Stabilizer Mode ที่ 2 ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เราได้ Stabilizer ที่แตกต่างกันกับผลของภาพที่ได้มา เพราะฉะนั้นในการถ่ายภาพแต่ละครั้งต้องเลือกให้ถูกนะครับ ว่าเป็น Stabilizer Mode ที่เท่าไหร่ดี นอกจากนั้นนะครับ LENS ตัวนี้นะครับก็ยังใช้ระบบวงแหวน USM นะครับขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นมอเตอร์โฟกัสนะครับที่ได้รับการออกแบบมาสำหรับ LENS ที่มีชิ้น LENS ขนาดใหญ่ทำให้มีประสิทธิภาพในการที่จะโฟกัสเนี่ยค่อนข้างรวดเร็วแล้วก็แม่นยำนะครับแล้วก็เก็บเสียงค่อนข้างเงียบด้วย ถือว่าเป็น LENS ที่น่าสนใจมากๆนะครับ IS เนี่ยก็ทำงานค่อนข้างเงียบเลยนะบอกไว้ก่อนเลย ทีนี้เราลองมาใส่กับเจ้ากล้องของเราดูดีกว่านะครับ อันนี้เป็นกล้อง full frame นะครับ 6D ลองเอาใส่กล้อง EOS 6D ดู เวลาใส่นะครับ เอาจุดสีแดงให้ตรงกันกับที่ตัวกล้องนะฮะ แล้วชนกันแล้วบิดช้าๆ พอดังคลิกก็แปลว่าเข้าเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ก็จะเห็นได้ว่าพอเมื่อเวลาเราถือนี่โอ้โหนะ body ก็ตัวใหญ่พอสมควรเลยนะฮะใช้ได้เลยทีเดียว อาจจะไม่เหมาะกับสาวๆตัวเล็กๆนะครับ แล้วก็ลองใส่ hood เข้าไปด้วย เวลาใส่ hood ก็ดู mark สีแดงๆนะครับ พอเสร็จแล้วปั๊บเราก็จะเห็นได้ว่าโอ้โหหล่อใช้ย่อยใช้ได้เลยนะฮะ ถ้าเราลองไป zoom ไปที่ 300 มิลก็จะเห็นว่ากระบอกก็ยาวเรื่องเลยทีเดียว ในขณะเดียวกันนะครับ น้ำหนักเนี่ยเพียงแค่ 1 กิโลเนี่ยอาจจะทำให้หลาย ๆ คนคิดว่าเพียงพอที่จะถือนะครับด้วยมือเปล่า ซึ่งถ้าเกิด body ของคุณติด grip เนี่ยผมว่าจะช่วยกล้อง balance มากขึ้นนะครับ แต่เขาก็มีการดีไซน์ โดยใช้วงแหวน zoom นะครับไปไว้ข้างหน้าเพื่อให้นิ้วของเรานั้นสามารถรองรับตัว body นะครับให้มี balance ในการที่จะใช้งานมากกว่าการที่ใช้วงแหวนตรงด้านหลังแบบ 70-200 นะครับเพราะนั้นเขาก็มีการดีไซน์มาแล้วว่ามันต้องยืดออกมันก็จะถือค่อนข้างที่จะสะดวกเห็นไหมฮะมือเดียวก็จะสามารถใช้งานได้ง่ายมากตอนนี้คุณจะเห็นได้ว่าพอเมื่อเราใช้งานจริงเนี่ยโหใช้ได้เลยนะนี่โอ้โหโฟกัสเร็วมากครับ นี่ฮะ โอ้แจ๋วเลยไม่เร็วเลยนะฮะถือว่าใช้ได้เลยฮะ นี่ก็จะเห็นได้ว่าเป็น LENS ที่คุณภาพค่อนข้างดีมากๆงั้นเดี๋ยวเราลองไปลองทดสอบถ่ายภาพสัตว์กันในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวแห่งนี้ดูว่าเรามี 70-300 ตัวนี้แล้วเราจะเดินชิลถ่ายสัตว์ในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเราเนี้ยออกมาคุณภาพของ LENS ตัวนี้ออกมาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ คราวนี้นะครับเราลองมาดูภาพถ่ายของ LENS 70-300 ของ Canon ตัวนี้ดูนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าภาพโดยรวมเนี่ยของภาพค่อนข้างให้ detail แล้วก็รายละเอียดดีในระดับ LENS L มาตรฐานเลยทีเดียวนะครับใครที่คิดว่า LENS ของ Canon นะครับคุณภาพหรือโทนสีหรือว่า contrast จะออกหวานๆ soft ๆเนี่ยเข้าใจผิดแล้วนะครับเพราะเนื่องจากว่า LENS ตัวนี้นี่ให้ภาพค่อนข้างที่จะดูแข็งแล้วก็ดูค่อนข้างจะมีรายละเอียดน่าสนใจที่เลยทีเดียวทีนี้เราลองมาดูกันนะครับจากภาพนกตัวอย่างนี้ก็จะเห็นได้ว่าเมื่อเรา zoom ขึ้นมาที่ 100% นะครับก็จะเห็นได้ว่า detail ของการถ่ายทอดสีสันรวมไปถึงรายละเอียดของขนนกเนี่ยยังค่อนข้างเก็บได้อย่างค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวกับคุณภาพแล้วก็ช่วงของ lens zoom ที่ครอบคลุมขนาดนี้นะครับก็ถือได้ว่าใช้ได้ดีมากๆโดยเฉพาะในเรื่องของรายละเอียดเรื่องของ contrast เล็กๆนะครับซึ่งก็จะเห็นได้ว่าสามารถรายละเอียดตรงบริเวณหัวนกนะครับหรือบริเวณตรงขนของนกเนี่ยถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวครับทีนี้เราลองมาดูภาพของกวางทั้ง2ตัวนี้บ้างนะครับโดยจะเห็นได้ว่าผมเลือกจุดโฟกัสไปที่กวางฝั่งซ้ายนะครับซึ่งก็จะเห็นได้ว่าภาพเนี่ยให้ความแม่นยำในการโฟกัสแยกแตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวกับตัวที่อยู่ฝั่งขวาซึ่งจะดูลักษณะเหมือนจะ soft แล้วก็เบลอมากกว่าในส่วนของด้านหลังนะครับที่เป็นฉากหลังเนี่ยคุณก็จะเห็นได้ว่าฉากหลังของ LENS 300 มิลลิเมตรเนี่ยให้ความรู้สึกที่เป็นมิติเบลอนะครับแล้วก็เต็มพื้นที่มากกว่า LENS วายนั่นเองทำให้เราได้ภาพที่มีฉากหลังค่อนข้างที่จะสะอาดแล้วก็ดูตัวแบบโดดเด่นมากๆเลยทีเดียวนะครับเมื่อลอง zoom ขึ้นมาที่ 100% นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่ารายละเอียดนะครับดีมากๆเลยทีเดียวนะครับอย่างเช่นบริเวณศีรษะของกวางทางด้านฝั่งซ้ายซึ่งเราเลือกจุดโฟกัสไว้เนี่ยก็จะเห็นว่าโฟกัสค่อนข้างแม่นยำมากๆนะครับทำให้บริเวณขนตาหูของกวางเนี่ยเห็นรายละเอียดหรือ detail นะครับค่อนข้างน่าสนใจมากๆจะเห็นได้ว่าการถ่ายทอดรายละเอียดเรื่องของขนแล้วก็สีสันเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยทีเดียวโดยเฉพาะอาการขอบม่วงนะครับแทบจะไม่ค่อยมีปรากฏให้เห็นเลยทีเดียวนะครับด้วยคุณภาพของชิ้น LENS ที่เป็นระดับพรีเมียมนะฮะในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดคุณมีกล้องของ Canon แล้วคุณเลือกการปิดโหมดในเรื่องของขอบภาพมืดแล้วก็ Chromatic Aberration นะครับคุณก็สามารถที่จะได้ภาพที่มีคุณภาพดีมากๆแบบนี้เช่นเดียวกันเลยครับคราวนี้ลองมาดูลักษณะของภาพนะครับถ้าเมื่อคุณ zoom ที่ประมาณ 70 มิลลิเมตรนะครับคุณจะได้ภาพที่มีลักษณะทัศนมิติที่ค่อนข้างจะออกมาทาง tele นิดๆนะครับแต่พอเมื่อคุณ zoom ขึ้นมา 300 นะครับคุณจะเห็นได้ว่าจากภาพวิวที่เราเห็นตรงนี้เมื่อ zoom ไปที่ 300 เนี่ยจะเห็นเพียงแค่ภูเขาด้านหลังเพียงลูกเดียวเท่านั้นเองแต่ว่าใน 300 มิลลิเมตรคุณก็จะเห็นได้ว่า detail ของการแยกขยายนะครับต้นไม้หน้าผาบริเวณขอบภาพที่เป็นรอยตัดระหว่างภูเขากับท้องฟ้านะครับก็ยังให้ภาพที่มีรายละเอียดที่ค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็เรียกได้ว่าใช้งานได้เลยทีเดียวครับลองมาดูภาพตัวอย่างตัวนี้กันนะครับในบริเวณสภาพแสงที่ค่อนข้างที่จะไม่ได้มีรายละเอียดมากนะครับหรือเป็นแสงแบบแบนๆเนี่ยคุณก็จะเห็นได้ว่าการเลือกจุดโฟกัสนั้นทำได้อย่างแม่นยำแล้วก็สวยงามมากๆนะครับซึ่งเจ้าลิงตัวที่อยู่ทางด้านฝั่งขวาเนี่ยคือตัวที่เราโฟกัสเอาไว้นะครับเมื่อเรา zoom ขึ้นมา 100% นะฮะเราก็จะเห็นได้ว่าโอ้โหนี่รายละเอียดนะฮะของแววตาขนนะฮะรวมไปถึงบริเวณลายหูของเจ้าลิงตัวนี้เนี่ยแยกขยายหลุดออกมาจากฉากหลังได้อย่างสวยงามบริเวณพื้นที่ที่เป็นส่วนสีขาวสว่างมากๆก็จะไม่มีขอบม่วงให้เห็นเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็น LENS ที่ให้คุณภาพและถ่ายทอดสีสันได้อย่างสวยงามถูกต้องแบบว่าใช้ได้เลยทีเดียวครับคราวนี้เราลองมาดูเรื่องการถ่ายทอดสีสันในส่วนบริเวณที่เป็นสีขาวนะครับอย่างเช่นเจ้านกตัวสีขาวตัวนี้ซึ่งเราก็ทำการเลือกถ่ายภาพโดยที่นกเนี่ยอยู่บริเวณที่สว่างและฉากหลังค่อนข้างมืดมากกว่าปกติเนี่ยก็จะมีอาการขอบม่วงออกมาให้เห็นนะฮะตัวนี้จะเห็นได้ว่าแทบจะไม่มีเลยนะครับและอย่างในส่วนของการแยกขยายของขนหรือ detail นะครับคุณจะเห็นได้ว่าเฉดสีขาวเนี่ยสามารถแยกขยายออกมาเห็นขนเป็นเส้นๆออกมาเลยทีเดียวเรียกได้ว่าเป็น LENS ที่ถ่ายทอดคุณภาพของการถ่ายภาพได้อย่างค่อนข้างมั่นใจได้เลยทีเดียวเรามาดูภาพนี้บ้างนะครับอย่างเช่นภาพนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเจ้านกตัวสีเทาเนี่ยสามารถที่จะมีการไล่เฉดของความคมชัดเนี่ยได้อย่างสวยงามรวมไปถึงเมื่อคุณใช้รูรับแสงอย่างระดับกว้างสุดนะครับอย่างภาพนี้เราใช้ที่ 300 มิลลิเมตร f 5.6 คุณก็จะเห็นได้ว่าแม้ว่าจะเปิดรูรับแสงกว้างสุดเนี่ยคุณภาพของภาพก็ยังค่อนข้างให้ detail และรายละเอียดอย่างดีมากๆอาการขอบม่วงก็ไม่มีให้เห็นนะครับแล้วนอกจากนั้นเมื่อเรา zoom ขึ้นมา 100% นะครับก็จะเห็นได้ว่ารายละเอียดบริเวณรอบๆดวงตาแล้วก็ขนของนกเนี่ยให้รายละเอียดที่ค่อนข้างน่าประทับใจมากๆครับทีนี้ในกรณีที่เราถ่ายภาพในระยะค่อนข้าง zoom สุดกระบอกแล้วก็โฟกัสค่อนข้างไกลนะครับแล้วภาพนี้นะครับเราก็ไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องด้วยแน่นอนครับนกที่เกาะอยู่บริเวณพื้นที่ที่ไม่ได้โดนแดดมากนักอาจจะต้องดัน ISO เพิ่มนิดนึงนะครับเพราะเนื่องจากว่ารูแสงกว้างสุดแค่ 5.6 แต่ว่าสิ่งที่เราจะเห็นก็คือว่ากล้องสมัยใหม่เนี่ยสามารถดัน ISO ได้ค่อนข้างสูงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพอเมื่อเราใช้ ISO ค่อนข้างสูงเนี่ยภาพก็ยังได้คุณภาพที่พอใช้ได้ทีนี้นะครับเมื่อเรามาดูนะครับภาพที่เราถ่ายอยู่ด้วยวัตถุขนาด เล็กนะครับแล้วก็อยู่ไกลๆเมื่อขยายขึ้นมาคุณจะเห็นได้ว่านกสีขาวประหลอดแบบนี้นะครับเมื่อขยาย detail ขึ้นมาคุณยังเห็นรายละเอียดของขนเนี่ยได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับซึ่งถ้าเป็น LENS ที่คุณภาพไม่สูงพอเนี่ยเมื่อ zoom ไกลๆแบบนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือบริเวณสีขาวที่อยู่วัตถุไกลๆก็จะออกมาเป็นปื้นๆนะครับไม่มีรายละเอียดแต่จะเห็นได้ว่าอย่างภาพนกอันนี้เราจะยังมีรายละเอียดของขนเล็กๆของเขาและมีการไล่เฉดที่สวยงามมากๆและอาการขอบม่วงก็แทบจะไม่มีให้เห็นเลยครับหรือแม้แต่ภาพนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าเป็น LENS หนึ่งตัวนะครับที่ให้สีสันและก็ contrast ค่อนข้างสวยงามสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวเมื่อเราขยายขึ้นมานะครับ 100% คุณก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของการโฟกัสนะครับบริเวณจุดโฟกัสคุณต้องเลือกให้แม่นๆเลยนะครับเพราะเนื่องจากเป็น LENS tele นะครับช่วงของความชัดลึกจะค่อนข้างน้อยบริเวณที่ชัดก็คือจะเห็นว่ามันคมชัดเลยครับแต่ส่วนบริเวณที่ไม่ชัดนี่ก็จะหลุดโฟกัสนิดหน่อยนะครับเพราะถือได้ว่าเป็น LENS super tele นั่นเองอย่างเช่นภาพนี้นะครับคุณจะเห็นได้ว่าผมเลือกจุดโฟกัสที่บริเวณดวงตาของนกนะฮะซึ่งจะเห็นได้ว่าดวงตาของนกนั้นจะดูคมชัดปกติแต่บริเวณด้านหลังของนกซึ่งอยู่ในคนละระนาบของพื้นที่นะครับก็จะให้ภาพที่ออกมาดู soft และหลุดโฟกัสนิดหน่อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการใช้ LENS แบบนี้เนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องการเลือกจุดโฟกัสอย่างมากเลยครับในเรื่องของการถ่ายทอดสีสันในบริเวณของวัตถุที่อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างมืดนะครับหรือ low light มากๆเนี่ยจริงอยู่นะครับว่าการดัน ISO ให้เพิ่มสูงขึ้นจะทำให้ภาพดูแย่ลงแต่สำหรับเจ้า LENS ตัวนี้ไม่เป็นปัญหาอย่างใดเลยครับคุณจะเห็นได้ว่าเมื่อคุณขยายภาพขึ้นมานะครับนกแก้วที่อยู่ในพุ่มไม้ในเงามืดๆเนี่ยสามารถให้รายละเอียดและสีสันที่สวยงามมากๆการแยกสีนะครับบริเวณส่วนที่เป็นสีแดงกับสีเขียวเนี่ยจะเห็นได้ว่าไม่มีอาการเพี้ยนของสีหรือว่าขอบมืดแต่อย่างใดเลยครับให้คุณภาพของภาพได้ค่อนข้างสวยมากและบริเวณพื้นที่สีแดงที่ใครหลายๆคนเคยมีปัญหาว่าไม่สามารถแยกรายละเอียดได้จะเห็นได้ว่า LENS ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะแยกรายละเอียดบริเวณสีแดงได้อย่างค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวเพราะว่าคุณยังเห็นขนนกนะครับไล่เฉดแล้วก็เป็นเส้นๆอยู่เลยครับสำหรับใครที่มีกล้องที่มีความละเอียดสูงๆนะครับ LENS ตัวนี้เนี่ยจะสามารถช่วยคุณสามารถ crop ภาพได้อย่างสบายใจหายห่วงเลยทีเดียวอย่างในตัวอย่างของภาพนะครับจะเห็นได้ว่านกเนี่ยตัวเล็กมากๆนะครับพอเมื่อเรา zoom ขยายขึ้นมา 100% ก็จะเห็นว่า detail ของนกก็ยังค่อนข้างน่าสนใจอยู่แม้ว่าภาพนี้จะใช้กล้องที่มี ISO ค่อนข้างสูงแล้วนะครับทำให้เกิดอาการเอฟเฟกของ noise นะฮะเกิดขึ้นผมไม่ได้ลด noise หายไปนะฮะก็คือยังเก็บ noise ไว้เต็มๆแต่คุณจะเห็นได้ว่า detail ของการไล่โทนของภาพเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจและรับได้เลยทีเดียวครับจากภาพนี้จะเห็นได้ว่าถ้าสภาพแสงค่อนข้างดีนะครับรวมไปถึงการโฟกัสและการใช้ speed shutter ที่เพียงพอเนี่ยภาพจะได้ค่อนข้างคมและดูกระด้างซะด้วยซ้ำนะฮะถือได้ว่าเป็น LENS ที่ให้รายละเอียดค่อนข้างดุดันเลยทีเดียวลองมาดูภาพนี้กันครับเมื่อคุณ zoom มาที่บริเวณหัวของนก 100% คุณจะเห็นได้ว่าเจ้านกตัวนี้นะฮะเราจะให้รายละเอียดของสีสันเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวจะเห็นได้ว่าบริเวณขนอ่อนบริเวณรอบๆศีรษะของนกนะฮะจะเห็นรายละเอียดเป็นเส้นๆเลยนะครับแล้วเรื่องของการแยกขยายของขอบม่วงเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะไม่เหลือเลยนะครับและรวมไปถึงการไล่เฉดและสีสันของตัวนกนี่ก็เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆครับยิ่งบริเวณขนที่มีการไล่ระดับของสีแบบนี้ถือว่าทำได้ดีมากเลยครับแม้แต่ภาพนกยูงใบนี้นะครับซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นภาพ action นะฮะที่เกิดขึ้นไม่ค่อยนานนะครับใช้เวลาค่อนข้างเร็วแต่ก็จะเห็นได้ว่าช่างภาพสามารถที่จะถ่ายรัวและก็เก็บจังหวะที่ดีที่สุดได้โดยที่ ช่วงของ 300 มิลลิเมตรทำให้ฉากหลังซึ่งดูรกรุงรังเต็มไปด้วยใบไม้เนี่ยสามารถที่จะเบลอแยกหลุดออกจากตัววัตถุได้อย่างง่ายได้เลยทีเดียว ซึ่งจะเห็นได้ว่าเราถ่ายภาพในสภาพที่แสงตกลงมาใส่วัตถุนิดเดียวนะครับ แล้วเราก็ใช้รูรับแสงกว้างสุดเพื่อทำให้ฉากหลังนั้นเบลอออกไปนั่นเองครับ ทีนี้ลองมาดูภาพนกใบนี้บ้างนะครับ ภาพนกใบนี้เนี่ยถ่ายในสภาพแสงค่อนข้างน้อยมากนะครับ มืดทึบนะครับ แล้วก็แทบจะไม่มีแสงสว่างลงมาโดนวัตถุเลย รวมไปถึงตัวนกที่ค่อนข้างจะเป็นสีออกค่อนข้างมืดๆเทาๆดำๆนะครับ กับนกกางเขนดงนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าภาพนี้เมื่อลองขยายขึ้นมาเนี่ยคุณก็จะเห็นว่า LENS นั้นยังสามารถถ่ายทอดรายละเอียดของนกตัวนี้ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ายังให้รายละเอียดของบริเวณส่วนมืดนะครับที่ถือออกมาดูค่อนข้างดี ในส่วนมืดนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าส่วนที่เป็นขนนกหรือลายนกยังมี detail ค่อนข้างพอใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ แม้ว่า speed shutter จะค่อนข้างต่ำมาก แล้วก็รวมไปถึงการใช้ระบบ IS ก็ถือว่าช่วยให้ภาพเนี่ยค่อนข้างนิ่งและใช้คุณภาพได้เลยทีเดียว แต่ถ้าเกิดว่านกอยู่ค่อนข้างนิ่งนะครับ รวมไปถึงการใช้ IS ด้วยเนี่ยก็จะทำให้เราได้ภาพนกที่ค่อนข้างถือว่าพอใช้ได้ อย่างภาพนี้นะครับบริเวณนกที่โดน contrast สูงมากนะครับ ก็คือบริเวณที่โดนแสงตกมาที่ศีรษะของนกนะครับ กับบริเวณที่เป็นหน้าของนกซึ่งมืดมากๆเนี่ย เมื่อขยายขึ้นมาคุณจะเห็นว่าคุณยังเห็น detail ของภาพได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับ โดยที่บริเวณส่วนที่เป็นไฮไลท์ก็ยังมี detail พอสมควรนะครับ ส่วนมืดก็ยังพอเห็นรายละเอียดอยู่บ้าง ก็ถือได้ว่าเป็น1 LENS นะครับที่น่าสนใจมากๆเลยสำหรับคนที่ชอบถ่ายภาพกีฬาสัตว์ป่านะครับ รวมไปถึงน้ำหนักที่ค่อนข้างเบาเพียง 1 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็มีระบบ IS ที่เรียกได้ว่าเชื่อถือได้เลยทีเดียว ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง LENS ที่น่าสนใจมากๆเลยครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะใช้ LENS ในราคาที่ไม่สูงมาก และมีคุณภาพดีๆ น้ำหนักไม่มากนะครับ แล้วก็สามารถเอาไปถ่ายอะไรก็ได้ที่คุณต้องการ แทบจะทุกมิติเลยทีเดียว แถมยังให้ฉากหลังที่ค่อนข้างน่าสนใจด้วยนะครับ ผมว่า 70-300 ตัวนี้น่าสนใจมากเลยครับ
โอ้โหเรียกว่าจบไปแล้วสำหรับวันนี้นะครับที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว ทั้งวันเนี่ยลองใช้ LENS 70-300 แล้วบอกตรงนะฮะก็ดูเหมือนว่าจะหนักนะฮะแต่จริงๆแล้วถือว่าถือค่อนข้างสบายนะครับเห็นก็บอกโตๆแบบนี้ไม่ต้องกลัวนะครับถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างสะดวก รวมไปถึง LENS ช่วง 300มิลลิเมตรทำให้คุณสามารถถ่ายภาพสัตว์ป่านะครับได้อย่างค่อนข้างใกล้ชิดเลยทีเดียว แถมคุณภาพก็เรียกได้ว่าไว้ใจได้มากๆเลยนะครับระบบ IS นี่ช่วยได้เยอะนะครับเพราะว่าเมื่อเวลาที่คุณเข้าไปอย่างในกรงนกใหญ่เนี่ยจะเห็นได้ว่าแสงค่อนข้างน้อยแล้วนกก็อยู่ในพุ่มไม้ซะส่วนใหญ่ทำให้เราต้องใช้ speed shutter ค่อนข้างสูง ซึ่ง IS 4 stop เนี่ยก็ช่วยได้มากเลยทีเดียวนะครับทำให้คุณได้ภาพที่ค่อนข้างคุณภาพโอเคเลยกลับบ้าน ดีกว่าได้ภาพสั่นๆกลับบ้านนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดใครที่กำลังเป็นนักท่องเที่ยวชอบเดินทางไม่อยากแบกอุปกรณ์หนัก แล้วก็อยากได้ LENS คุณภาพที่ไว้ใจได้ และไม่อยากใช้ขาตั้งกล้อง ผมว่า LENS ตัวนี้น่าจะเป็นคำตอบสำหรับคุณนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมวรชาติสดศรีนะครับก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนพร้อมกับ LENS 70-300 f4 5.6 L IS USM นะครับโอกาสหน้า Hyper Review จะมารีวิวอุปกรณ์ชิ้นไหนนั้น ต้องโปรดติดตามดูต่อไปนะครับ กด Subscribe ด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ HYPER PIXEL บ๊ายบาย HYPER PIXEL.